ครับเดี๋ยวเรามาลองฟังนะครับ ลอง test แบบ โหดๆเลยนะครับ 12 นิ้ว 180 ครับ งานจีนนะครับ งานจีน ลอง test เบสแบบโหดๆนะครับ ลองเสียบหูฟังดูนะครับ อันนี้คลิปนี้เอาลั่นนะครับ เอาลั่นนะครับ ไม่เอาเพราะนะครับ เอาลั่นครับ ฟังเสียงเบสครับ ลองฟังดูนะครับ ไป เอา เสียบหูฟัง แจ๋ว ลองเสียบหูฟังดูนะครับ